สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ทางกันในเกม Zero Hours นะครับก็วันนี้ที่มาเล่นเกมนี้นะครับเนื่องจากในส่วนของ Rainbow Six นะครับผมขอพูดนิดนึงแล้วกันในส่วนของ Rainbow Six Siege นะครับที่ผมเคยเรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะเคยดูผมเล่นแหละนะฮะก็ผมเชื่อว่าณล่าสุดนะ patch ในส่วนของ Year หก Season สี่นะฮะสำหรับตัวใหม่ทอนเนาะที่เราจะเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่าหลายๆอย่างมีการปรับไปพอเยอะเรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างห่างไกลจากความเป็น tactical shooting ไปเยอะมากเลยนะครับถ้าเทียบกับตั้งแต่สมัยก่อนถึงตอนนี้นะครับก็ใครอยากให้ผมทำเป็นคลิปที่แบบว่าพูดถึงในสมัยก่อนจนถึงตอนนี้นะครับก็กดไลค์กันไว้เยอะคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวไว้ทำแยกให้เนาะในส่วนของการพัฒนาของ Rainbow Six ว่ายังไงว่ามันไปยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็อยู่ในส่วนของ Zero Hours ครับตอนนี้ก็ยังเป็นส่วนของ Early Access อยู่ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นตั้งแต่ตอนคลิปตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะครับซึ่งวันนี้อยากเล่นแบบ tactical shooting shooter มั่งนะครับก็เรียกได้ว่าไปเล่น Rainbow Six มันไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วครับเดี๋ยวนี้เล่นเกมนี้ดีกว่าเพราะว่าทำมาได้ดีจริงๆนะครับไม่มงไม่มีสกง skill ครับปืนยิงกันล้วนๆครับผมไปฮะลุย Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ What ทำไมเข้ามามาอยู่หน้านี้วะอะไรครับเนี่ยอ่าโอเคครับผมเข้าเกมกันมาละมาโอเคฮะนี่ครับเป็นอะไรที่ผมมันก็ควรจะช้าอย่างเงี้ยเนาะเกม Tactical Shooter แต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่า Rainbow Six ไม่ดีนะ <laughs> คือมันก็สนุกนะแต่แค่ว่าอืมมันอาจจะหลุดหลุดจากความว่า Tactical โอ้โหแล้วเห็นนะเพื่อนโอ้ใจเย็นเย็นเพื่อนยิงอะไรเนี่ยคือผมเข้ามาไม่ทันได้แต่งปืนเลยอะไรวะเนี่ยโอเคฮะวิ่งไปครับนี่เราต้องไปฝั่งไหนวะเนี่ยโอเคทางนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ด้วยอืมเปิดไม่ได้ด้วยเออต้องไปฝั่งไหนวะเนี่ยหาทางเข้าก่อนครับ <laughs> เฮ้ยเพื่อนยิงศัตรูได้ไงวะเนี่ยยิงทะลุเหรอว้าวคือเขาปิดหมดเลยเหรอผมกำลังหาทางขึ้นอยู่เนี่ยนี่ครับศัตรูตายไปหนึ่งตัวฮะเดี๋ยวผมหาก่อนเราต้องเข้าวอลใช่ไหมไปกับเพื่อนดีกว่าไปเลยเพื่อนโอ้เขายิงกัน <laughs> ผมยังหาทางเข้าไม่เจอเลยอ่ะ
Holy shit.
No, no, no.
เอ้า นั่นศัตรูปะ
Team.
เอ้าทีมเดียวกันเหรอ เอ้าจริงปะเนี่ย
Ah, man.
<laughs> มองไม่เห็นนะไม่รู้ใครผมก็ยิงก่อนเห็นไหมนี่แหละครับ Tactical Shooter เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ยิงเพื่อนตาย <laughs> โอ้ เปิดมาเพื่อนตาย ไม่กด space bar แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ What the fuck
어, 왜?
All enemies have been neutralized.
เกิดไม่ขึ้นอ่ะ
스페이스바가 없어? 레 전드 네?
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมผมขึ้นไม่ได้วะเสียใจว่ะ <laughs> Modify สักนิดครับติด sight มา muzzle ใส่ flash hider มาครับ flash hider flash hider forward gift เอ่อโอเคปืนพก เอาในส่วนของ door trap มาไหม ไปเลยชั้นสามชั้นสองครับมาลุย
Fortify the area.
โอเคครับ มาเพื่อน <laughs> ผมปีนไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจมันปีนไม่ได้จริงๆครับผมว่าศัตรูน่าจะวิ่งขึ้นมาจากข้างบนนะ เฮ้ยน่าจะวิ่งมาจากทางขวา เราเนี่ยแหละ
Hostiles are moving in.
เดี๋ยวผมติดระเบิดก่อน โอเคเรียบร้อย กับระเบิดเรียบร้อยแล้วครับวิ่งมาโดนเพื่อนนี่ฮาเลยนะคอนเทนต์เลยเปิดประตูไปก่อนโอเค เดี๋ยวผมเสียงปืนข้างหน้าดังมาก ผมเล็งรอก่อน อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยแน่ๆเลย โอ้เสียงปืนแบบดังมากครับ ไม่รู้เพื่อนยิงศัตรูหรือว่ายังไงฮะ ยังไม่ตายนะ โอ้ข้างหลังนี่ก็เสียเปรียบเหมือนกันนะเนี่ย มีคนยิงว่ะ เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ โอเค ผมเสียมาข้างหลังมากเลย ยิงก่อนมันมีโล่ว่ะ บ้าเอ้ย หมูนี่เสียเปรียบอยู่
All enemies have been neutralized.
ตายสวย หมดปะ โอ้โอเคได้อยู่ <sighs> มันถือโล่มาใส่ผมอะโอเคไปครับรอฝั่งนู้นเขากันนี่ผมยิงไปสองตัวนะ <laughs> เอ้าตอนนั้นผมยิงเพื่อนเหรอสรุปผมยิงศัตรูหรือยิงเพื่อนวะ มันก็ขึ้นสองคิวอะมันจะขึ้นว่ายิงศัตรูได้ไง เออแล้วทำไมผมมีกล้องซ่าสองฝั่งวัดตับ
Deploying in ten seconds.
อะไรวะเนี่ยผมยิงตัวเองเหรอผมว่าเกมนี้ผมจะสามารถปีนได้นะครับ <laughs> นี่ไงมันต้องอ๋อมันต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god ใครยิงวะ
Oh, fuck yeah.
โอ้เพื่อนเอายิงเพื่อนกันเองเหรอ ขอหรือเปล่าเฮ้ย สวยอยู่
Oh, shit. Hey, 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 hey. Three, three, window.
เย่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 
Big window three. Yeah, yeah.
โอเค ถ้าต่างมีเหรอ ผมเล็งขวาอยู่เล็งซ้ายอยู่
Hey, hey, main cam, main cam. Three, three.
เพื่อนได้ปะ
All enemies have been neutralized.
เอ้า
Wow.
เฮ้ยเพื่อนเก็บหมดเลยเหรอ เอ้าเคลียร์เอ้า what อะไรวะไม่ทันทำเลยโอเคผมมาลุยกันต่อฮะได้อีกห้องแล้วนะครับผมมา หวังว่าจะโดดได้แล้วนะ <laughs> ฝั่งละสามคนนะครับเราเป็นฝั่งป้องกันนะพร้อม
Fortify the area.
มาครับ
Fortify the area.
โอเคเราต้องการในส่วนของห้องเออเป็นห้องใต้ดินใช่ไหมโอเคครับ เข้าได้ทางเดียวด้วยนะโอ้เริ่มแล้วครับ โอ้นี่ก็กันทางลงเลยดิครับอย่างนี้ว้าวติดกับดักระเบิดทันไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าติดอยู่แล้วศัตรูวิ่งมานี่คือจบเลยนะ โอเคเรียบร้อยเราก็ดักรอได้ดิ น่าจะลงได้ทางเดียวนะเพราะว่าข้างหลังไม่มีทางลงนะเอามีข้างบนด้วยนี่วานั่นกล้องศัตรูปะ ผมดักขวาไว้แล้วกันครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ ถ้ามาก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยผมบอกว่ามุมนี้เสียเปรียบอยู่นะ พอซ้ายก็ยิงเราได้ครับขวาก็ยิงเราได้เช่นกันข้างบนไม่มีคนนะดูจากกล้องนะฮะ ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ อ๋อนี่คือข้างบนใช่ไหม ตรง basement garage ครับ ว่าเมื่อกี้ผมยิงกล้องของพวกตัวเองใช่ไหม <laughs> โอเคครับเขาลงมาจากชั้นสามฮะสามคนครับ โอเคน่าจะลงมาทาง ฮอลเวย์หรือเปล่า โอเคครับเหมือนจะลงมาทางอันนี้หรือเปล่านะผมว่าทางในทางนี้แหละยังไม่ได้มาทางนี้ด้วยนะครับแปลว่าไม่ได้มาไม่เล่นช่องข้างบนนะ น่าจะมาทางช่องขวาแล้วเนี่ยแหละ เป็นทางเดียวที่เขาลงได้แล้วผมว่านะ มาแล้วครับเสียงมาแล้วเขาก็ยังวนเวียนแถวๆนี้นะเขาคิดว่าเราออกไป ล่าเขานะครับซึ่งเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างล่างกันหมดนะฮะ เปล่าหรอกวิ่งไม่ทัน <laughs> ลงมาหรือเปล่าเพื่อน ไม่มีนะยังไม่ลงครับ ยิงเพื่อนเราไปละระเบิด บ้าเอ้ยเพื่อนเราโดนอีกหนึ่งละ
Thirty seconds remaining.
โอ้โหกำลังจะดูกล้อง โอ้โห แม่สรุปมันเข้ามาทางนู้นหมดเลยอ่ะ กันยากอยู่นะครับแหมมุมนี้พยายามใส่อุปกรณ์ใหม่ แต่ผมขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่า
Fortify the area.
โอเค ดังนั้นน่าจะเข้าได้แค่สองทางครับก็คือทางนี้
Hostiles are moving in.
หรือเปล่า ไม่ใช่ทางนี้นะเป็นห้องปิดหมดเลยนี่หว่า ก็แปลว่ามีแค่ทางเดียวครับคือทางนี้ฮะ โอเคมีคนปีนเชือกขึ้นมา มันเข้าชั้นสองว่ะ เอ้ยเอา โถเอ้ยไม่ได้ยินเสียง <laughs> ไม่มีเสียงเลยอะเมื่อกี้ มาเอ้ยอุ้ยเพื่อนตายอีกแล้วโอ้ my god โหเพื่อนเรามาโลมไกลมากเลยอะ <laughs> ไกลจะจัดเลยครับ สามตัวเพื่อนขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เพื่อนขึ้นมาแล้ว กดไปก่อนครับโดนไหมฮะไม่โดน โดนแต่อือหือโดนสวนกลับครับไม่รอดครับผมโอ้โห กันกันต่อฮะ กิ่วไม่ได้ยินเสียงจริงนะ <laughs> โอ้เลยว่าเล่นลำบากเลยเมื่อกี้เล่นชั้นสองมั่งเหรออืม <laughs> เรายังไม่ค่อยชิน map ด้วยแหละนะครับจริงๆก็มี map ใหม่ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะ โอเคครับ
Fortify the area.
ห้อง ตรงนี้นะโอเค ตรงนี้มีบันไดตรงนี้ยิงแตกได้ไหม ไม่ได้เหรอโอเคครับ ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน แค่นี้ยิงแตกไม่ได้นะ ถ้าเข้าก็ต้องเข้าทางนี้แหละ น่าจะเป็นทางเดียวที่เข้าได้ เดี๋ยวผมเจอคนไต่เชือก อีกแน่ๆเลยวะ
Hostiles are moving in.
<laughs> มีคนไต่เชือกมาอีกหรือเปล่าครับ มีคนยิงกันแล้วผมว่ากันในห้องดีกว่า มีคนเหรอ เฮ้ยเพื่อนเก็บไปหนึ่งแล้วป่ะ ไต่เชือกมาหนึ่งตัว เข้าในก่อน โอเค อยู่นู่นน่ะ บ้าเอ้ยไม่โดนอีก โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไม่ตายเหรอ โอ้ โผล่มาเพื่อน ตายปะยังดิยังยังอยู่ยังอยู่ โผล่มาเพื่อน ผมมาช่องไหนก็ได้ขอแค่โผล่มา เพื่อนวิ่งใส่แล้ววะ เลือดยังมีครับเลือดยังมีอยู่ คนเข้ามา Southwest Southwest อ้าเกือบตายเกือบตาย ผมเนี่ยเกือบตาย ตายปะยังนะ ตายเพื่อนยังดิมันยังไม่ตายเลยน่ะไปไหนแล้ววะ
All enemies have been neutralized.
เรียบร้อยครับสวยครับผม nice เยี่ยมครับอ่า เออพอเริ่มพอเริ่มเล่นได้ก็โอเคครับรู้สึกเล่นดีขึ้นโอเค มาเล่นเป็นฝั่งบุกบ้างแล้วฮะเอายา อยู่ basement ว่ะ โอเคครับค่อยๆไปเพื่อน ฟังเสียงแล้วไม่น่าอยู่ basement ปะ เสียงอยู่ข้างล่างเราเลยอะครับ ไม่น่าใช่อะน่าจะต้องลงข้างล่างเราไปห้องหนึ่งอะ โอเคครับ มีการยิงกันแล้วว่ะโอ้ยเพื่อนตายสองเลย บ้าเอ้ย นั่นคือคนปะน่ะอุ้ยใช่อยู่ใช่อยู่ ตายปะ ตายแล้วปะตายแล้วครับ โอเค ตายไปหนึ่งปะน่าตายแล้วตัวเมื่อกี้ มองขวาก่อน เคลียร์ซ้ายก่อนครับ เคลียร์ เคลียร์ครับขวา มันเห็นผมละ reload เออ อ๋อคิวเพิ่งขึ้น เนี่ย วี ไอ พี Zone เนี่ยห้องนี้แหละ คนขึ้นปะวะ ยิงก่อน เออ <laughs> ว่าแล้วโถเอ้ย เพื่อนไม่คุ้มกันให้จะเปิดประตูเลยอะ สามสิบวิครับ จะต้องเปิดประตูแล้วฮะไม่เปิดก็คือเข้าไม่ได้นะครับ
Thirty seconds remaining.
ดันเข้าไปอือหือ เห็นนิดเดียวครับ เอาละฮะยังไงครับยี่สิบสามวินาทีสุดท้ายครับ เหมือนจะเห็นแล้วนะน่าอยู่ทางขวาครับเปิดออกไปเนี่ยมีมุมยิงแน่นอน กดไปก่อนโอ้โหโอ้โหแล้วยังไงกระสุนหมด
Ten seconds remaining.
มีการปาระเบิดว่ะ เอาโดนข้างหลังยิง แห้งเลย เปลี่ยนเป็นแนว เอ็ม พี เจ็ด ไปแล้วกันนะฮะโอเคแต่งตามนี้ฮะ
Use the planning table to find the bomb.
เกิดไหนดี ข้างบนเลยแล้วกันครับง่ายๆเกิดข้างล่างแล้วกันเหมือนจะมีคนเกิดกับเราปะ
Locate and defuse the bomb.
โอเคมีเพื่อนเกิดกับเราครับฝั่งนู้นมีแค่สามคนนะ โอเคเลยเพื่อน เล็งรอก่อนครับ โอ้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  เพื่อนเอาไต่เชือกอยู่เหรอใช่ไหม แต่ว่าน่าอยู่อีกชั้นหนึ่งครับ โอเคเคลียร์ครับ <laughs> เคลียร์เลยเพื่อนเราเก็บไปแล้วเพื่อนเราโดนหนึ่งไปแล้วโดนไปแล้วหนึ่งคนครับ เพราะว่าน่าอยู่ไต่เชือกอยู่เมื่อกี้เพื่อนเราไต่เชือกอยู่ อุ้ยนั่น นั่นขาคนวะน่ะ reload อืม กดก่อนก่อนอื
All enemies
เห็นแล้ว เอ้า mission successful เอาเพื่อนจัดการหมดครับสวยงามฮะ โอ้โหห้องนี้เรียกว่าเกิดมาคือยิงกันเลยฮะ โอเคแต่งปงแต่งปืนเรียบร้อย ลุยต่อ เล่นทุกปืนอะ โอเคครับผมเกิดอ่ะฝั่งนี้ไม่ไม่มีเพื่อนเราละ <laughs> โอเคไม่รู้เล่นห้องไหนนะฮะ ดูก่อน ข้างบนหรือเปล่า เปิดประตูมานั่นไงคน บ้าเลย ตายปะ อ่ะ reload โอเค ยิงอยู่อะ ตรงนั้นมีเพื่อน
All enemies have been neutralized.
ตายหมดเหรอสวยครับ เยี่ยม อ่าฮ่า นี่ผมยิงตายบ้างปะวะ เฮ้ยได้ไปสามแล้วนะ <laughs> คิวไปตอนไหนยังไม่รู้เลย
Fortify the area.
โอเคห้องฝั่งนี้นะ โอ้ฝั่งนู้นก็ โอเคเปิดประตูหน่อยเปิดประตูสิเพื่อนเออโอเค ตรงนี้คือห้องฝั่งนู้นหรือเปล่าที่เขาเกิดมาเมื่อกี้ เริ่มจำแมปได้แล้วนะโอเคใช่ครับมันคือห้องฝั่งนี้แหละ จริงๆถ้าเรากันได้เลยก็โอเคอยู่นะ มีคนไต่เชือกได้ยินเสียงอยู่ ไม่ตายอีกเออ ตายเพื่อนตายโอเค reload โอเค หูอื้อเลยหูอื้อเลย นั่งก่อนครับ ฟังเสียงดีครับ ข้างหน้ามีคนยิง
All enemies have been neutralized.
เอาสวยว่ะ เยี่ยมเลยเพื่อน โอ้โหดูเดือดเหลือเกินดูเดือดเหลือเกิน นี่ผมเก็บไปห้าคนแล้วนะถือว่าโอเคนะครับ <laughs> โอเคเริ่มเริ่มชินแล้วก็เริ่มเล่นได้ฮะ
Fortify the area.
โอเค ห้องเดิมนะครับใช่ปะเอาแต่ ศัตรูอยู่ข้างล่างไอ้ไม่ใช่ตัวประกันอยู่ข้างล่างแล้วผมมาเกิดข้างบน บ้าเอ๋ย โอเคตรงนี้ก็มีสองรูด้วยนะเรามาดักฝั่งนี้แล้วกัน มีเสียงยิงมาละ ผมพยายาม <laughs> แอบเนียนอยู่นะผมว่ามันน่าจะโดดลงมาข้างหน้านี่แหละ บนหัวผมเลยอ่ะโอ้ my god ยิงกันแล้ววะ สวยครับ เพื่อนยิงไปแล้วหนึ่งตัว เพื่อนเราโดนไปหนึ่งคนครับ เพื่อนไหวเปล่า เพื่อนไหวโดนมาก่อนก็ได้นะเพื่อนนะ โอ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ววิ่งกลับก่อนครับเพื่อนโดนแล้ววิ่งกลับก่อนครับ กระจกแตกฮะ ต้องโดดแล้วมั้งเพื่อน สิบวิครับ
Ten seconds remaining.
Gonna come from above. One's gonna come from above.
Five seconds remaining.
โอเค
Oh no, he's sprinting past it.
Enemy team are out of time.
สวยครับ ไม่ลงว่ะ <laughs> เรียบร้อยว่ะ เออ แม้ว่าจะได้ เอ็ม วี พี ครับ แต่เราก็เก็บไป ห้า คิวครับ ก็โอเคครับ ดูเดือดอยู่นะเกมนี้ โอเคครับผม วันนี้ก็มานี้แล้วกันนะฮะ ในส่วนของเกม Zero Hours นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างมีความเป็นกลิ่นอายของ Rainbow Six ในสมัยก่อนพอสมควรเนาะ แม้ว่าระบบก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ แต่ว่าเกมก็ยังอยู่ในส่วนของ Early Access เนาะ มันก็ยังต้องมีการปรับปรุงพัฒนากันต่อไปนะฮะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับผมเล่นเกมนี้ก็เพราะแบบคิดถึงในส่วนของ Rainbow Six ในสมัยก่อนนะฮะ ก็อืมนะ อย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปเนาะ โอเค วันนี้มานี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>